นะย้ำอีกทีหนึ่งนะนี่คือการสร้างเงินเหมือนเงินเดือนให้ตัวเองโดยการควบคุมตัวเองให้เกิดประสิทธิภาพในการสร้างตรง แค่เดือนละคนนะครับ แล้วสร้างเหมือนเดิมนะถ้าโทก็เหมือนเดิม ไม่ได้ตีลังกาสร้างนะตอนไป UMM เนี่ยนะแต่เงินมันค่อยๆเปลี่ยนไปเห็นไหม เงินมันค่อยๆเปลี่ยนไป แล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมีน้องเยอะน้องมากเดือนนี้ไม่มีน้องมา recruit เลยเดือนนี้คนไม่เข้าเดือนนี้เทศกาลเยอะไม่เกี่ยวเลยครับ เพราะนี่มันเกี่ยวกับเราคนเดียว นะถ้าเดือนไหนน้องเยอะตรงนี้มาเยอะ นะเดือนไหนน้องไม่เยอะตรงนี้มันก็มาเหมือนเดิม นะครับอยู่ได้ รอวันเติบโตรอวันพัฒนา เนี่ยโฟกัสที่ตรงนี้รับผิดชอบตัวเองให้ได้ นะแล้วลองมองภาพดูสิทีนี้ถ้าเราเริ่มต้นด้วยตัวเองวันนี้ ถ้าวันนี้เราเป็น AM เป็น M นะครับเราเริ่มต้นด้วยตัวเองวันนี้ แล้วทุกคนทำแบบนี้แล้วน้องเราทำตามอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนบริหารตนเองให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดกันหมดเลย แล้วเอาความสำเร็จของแต่ละคนมารวมกันเป็นหนึ่งทีมหนึ่งองค์กรอะไรมันจะเกิดขึ้น อาจารย์ว่า M เดียวก็สามารถที่จะสร้างผลงานเป็น10 ล้านได้ ตอนอาจารย์เป็น M เนี่ยงานอาจารย์เดือนละ6 ล้านถึงเดือนละ8 ล้านนะในตำแหน่ง M เนี่ย เพราะอาจารย์ไม่คิดเล็กอาจารย์มองภาพใหญ่อาจารย์จะเดินไปสู่100 ล้านอาจารย์ก็เลยคิดใหญ่มาก นะ ผลลัพธ์ของงานเกิดจากขนาดความคิดของพวกเรา คิดใหญ่ปั๊บงานมันยังไม่ใหญ่ตามหรอกแต่ถ้าเราไม่หยุดคิดมันจะค่อยๆพัฒนาไป นะในที่สุดเราก็จะกลายเป็นนักบริหาร100 ล้านคนหนึ่งเหมือนกัน นะตอนนี้อาจารย์อยู่ในเลเวล1,000 ล้านแล้วเห็นไหมกรอบความคิดมันใหญ่ขึ้น นะเดี๋ยวพวกเราอีกหน่อยประมาณสัก3 ปี 5 ปีพวกเราอาจจะเร็วกว่าอาจารย์ก็ได้อาจารย์15 ปีถึงกล้าคิด 2,000 ล้าน ด้วยทีมที่ตัวเองสร้างขึ้นมาทีมเดียว ไม่ต้องไปเป็น CEO ไม่ต้องไปเป็นอะไรปกครองทุกทีมไม่ต้องเอาทีมที่เราสร้างแต่พวกเราอาจารย์ว่า5 ปีถ้าทำงานอย่างเข้มข้นอย่างนี้นะเราจะกล้าคิดถึงยอดขาย1,000 ล้าน นะครับ เนี่ยขับรถมาเมื่อกี้เลี้ยวปุ๊บอาจารย์บอก เห็นอะไรนะที่เขากำลังสร้างข้างบริษัทเราเนี่ยโอ้โหลงทุนมหาศาลเหมือนกัน นะก็บอกว่าอันนี้มันเป็นของแฟรี่เก่าใช่ไหมเจ้าของแฟรี่ใช่ไหมที่สร้างเนี่ย ก็เลยคุยให้ผู้บริหารที่นั่งรถมาด้วยฟังว่า ไม่ใช่นายทุนกรุงเทพนะอันนี้เป็นแฟรี่ เป็นห้างตั้งแต่ยุคขอนแก่นตั้งแต่สมัยอาจารย์เรียนมีแฟรี่กับเซนโตซ่าใครเคยทำธุรกิจไหนเขาก็จะทำธุรกิจนั้นก็ทำแต่ตรงนั้นก็เหมือนเราเนี่ย วันนี้เราก็มองงานนี้เหมือนธุรกิจเรานะ นะเขาลงทุนมหาศาลแต่เรา ห้างเขาก็คิดนะว่าเขาแค่สร้างครั้งเดียวนะนอกนั้นสินค้ามาเช่าพื้นที่เขาเก็บเปอร์เซ็นต์ เก็บ 25% หรือเก็บค่าเช่าเขาไม่ต้องลงทุนเรื่องสินค้าเขาก็ทำตรงนี้มาจนเขารวยเราบอกเราก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยเราไม่ต้องลงทุนสร้างตึกสร้างอะไรตอนนี้เรากำลังขายประกันและสินค้าทางด้านเงินถ้าเราทำยอดได้สัก1,000 ล้านเราก็มีกำไรเดือนหนึ่ง20ปีหนึ่ง20-30 ล้าน เป็นกำไรเน็ตๆเลยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าค่าเงินเดือนอะไรทั้งสิ้นมันก็คือธุรกิจของเราเราก็ไม่อยากไปทำอย่างอื่นใช่ไหม นะต้องมองให้เป็นธุรกิจให้ได้ เนี่ยทีนี้สูตรของเราวันนี้คือเรียนทุกทำทุกอย่างต่อไปต้องมีตัวเลขชี้วัด แล้วอย่าให้คนอื่นตั้งให้เรา เราต้องตั้งให้ตัวเราเองเพราะเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเฉยๆว่า ยกตัวอย่างการสร้างตรง นะแสดงให้เห็นว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ย สมมุติว่าเรากำหนดว่าถ้าสร้างเกรด A สร้างตรงนะถ้าเราจะได้คะแนนเต็มได้เกรด A เนี่ย4คนต่อเดือนสมมติ4คนต่อเดือนคือ1สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละคนแค่นั้นเอง4คนต่อเดือน ถ้าได้3คนได้เกรด B 2คนได้เกรด C ถ้าได้1คนได้ D ถ้าไม่ได้คือสอบตกเดือนนี้ อันนี้สมมุติให้ดูตั้งแบบนี้แต่เราไม่ต้องเอาตัวเลขนี้ก็ได้เอาตัวเลขที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเรา ให้บริหารตัวเองแต่ต้องมีตัวเลขเพื่อชี้วัดการทำงานของตัวเองในแต่ละเดือนเราจะได้รู้ความเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าสมมติว่าตอนนี้เราเป็น UM เราเป็น UM ถ้าเดือนนี้เราทำงานได้คะแนนมาเกรด A เลยโอ้โหเราสร้าง4คนเลยประสบความสำเร็จ 80,000 นะครับเฉพาะค่าสร้างเนี่ย นะฮะ ถ้าเราสร้างได้3เราได้เท่านี้เราสร้างได้2เราได้เท่านี้เราสร้างได้1เราได้เท่านี้เราสร้างไม่ได้เราติด F เดี๋ยวไปแก้เดือนหน้า นะแก้ได้แต่ถ้าเป็น M ดูนะ M สร้างได้4คน 240,000 ยังไม่รวมค่าบริหารจากทั้งทีม นี่แค่ทำงานบริหารตัวเองให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด โอ้สร้างคนเดือนเดียว4โค้ดเลย 240,000 นะครับ ถ้าสร้างได้คนเดียว 60,000 รวมค่าบริหารอีก 2-3 แสนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นในงานเราอาจารย์รู้ว่าหลายคนเนี่ยนะครับตอนมาเนี่ยอาจจะมีหนี้มีสินหนี้สินของพ่อแม่หนี้สินของตัวเอง 200,000 300,000 งานนี้ถ้าเราบ้าเลือดสักเดือนหนึ่งเนี่ยแก้หนี้ได้หมดเลย อย่าคิดว่าหนี้ 2-3 แสน 3-4 แสนนี่มันเยอะนะครับ ลองเป็นสัก20 กว่าล้านดูสิอุ้ยเราจะขยันมากเหมือนอาจารย์ตอนนั้นเลยอยากเป็นไทยให้ตัวเอง3 ปีปลดหนี้20 กว่าล้านหมด นะถ้าใครมีหนี้ 200,000 300,000 400,000 500,000 ตอนนี้ลองบ้าเลือดดูสิครับในงานที่เราควบคุมตัวเองบริหารตัวเอง เพราะงานบริหารมันเป็นภาพรวมมันไปควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเองได้ว่าเดือนนี้เราจะทำให้ได้เกรด A เลยนะครับตั้งตัวเลขเองเกรด A อาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้สำหรับบางคน นะอย่างตอนนี้พี่ต้น ที่ชลบุรีอาจารย์อยากจะเชิญพวกมาให้พวกเราพูดให้พวกเราฟังเหลือเกิน เดือนที่แล้วพี่ต้นได้ 900,000 เบี้ยนะ พี่ต้นสร้างทีมตรงนี่ไม่ใช่สร้างธรรมดานะครับจ้างเลขามา3คนเลยเขาทำเป็นธุรกิจเลย นะจ้างเลขา3คนให้เงินเดือน 6,000 นะเลขาทำงานถวายชีวิตเลยเพราะสร้างคนให้พี่ต้นได้น้องผ่าน 75,000 พี่ต้นจ่าย 5,000 เป็นโบนัส เขาไม่มองเงินเดือนเลยเขามองแต่โบนัส นะถล่มทลายเลย นะครับเพราะนั้นมันอยู่ที่กลยุทธ์เป้าหมายเดียววิธีการไม่เกี่ยงแต่อย่าผิดระเบียบบริษัท นะครับมันมีหลายคนทำได้ที่อาจารย์ลองยกตัวอย่างว่าไอ้เกรด A คือ3คน4คนมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยอยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมายที่จะทำไหมเท่านั้นเอง นะเราไม่ต้องมีเงินไปจ้างเลขาเหมือนพี่ต้นหรอกตอนแรกพี่ต้นเขาไม่ได้จ้างเหมือนกันนะครับจนเขาสร้างฐานขึ้นมาจนเขามีรายได้แสนกว่า200,000ทีนี้เขามีเงินละเขาใช้เงินทำงานละทีนี้เขาระดมเข้ามาเลย นะเปิดเว็บ 5-6 เว็บเองนะจ้างคนเข้ามา คนหนึ่งกองชื่อคัดคุณสมบัติอีก3คนโทร คุ้มไหมเบี้ย 900,000 แล้วน้อง 150,000 แรกเนี่ยเขาให้น้องขายแต่ 20/14 เกิน 150,000 แล้วค่อยไปขายอย่างอื่น นะถือว่าเป็นเบี้ยมาตรฐานเป็นเคสพื้นฐานอะไรเขาก็ปลูกฝังกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคอมเขาคอมเขา 40% หมดเลยทุก ในเบี้ย 900,000 เนี่ยคอม 40% ไม่เท่าไหร่ 9 4 36 นะ ทีมตรงมากกว่า 50% เพราะนั้นรายได้เดือนที่แล้วเขาก็ 300,000 กว่า นะจ่ายเงินเดือนเลขา3คน 18,000 <laughs> แต่เลขาเขาก็ดีใจดีใจนะกลัวพี่ต้นตายหายาบำรุงหาอะไรมาให้กินเพราะว่าเขารู้สึกว่าทำงานนี้เงินดีนะครับแต่พี่ต้นบอกว่าให้พวกเองรวยๆไปค่าจะเป็นไงก็ช่างเถอะแล้วพี่ต้นก็เอาเงินอีก 200,000 กว่าไปเข้าบัญชี <laughs> นี่กลยุทธ์นะครับ